ความสวัสดีครับนะ ทักทายกันครับนะ สบายดีกันจักหน่อยครับ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสครับ ตัดข้าวครับนะ ไปมาเบิ่งคอกกันก่อนครับนะ เก็บไว้เป็นดูครับนี่ ฝนเพิ่งมาติดๆ กันครับ นี่ เอาไปกินไข่ หากินไข่ไก่นะครับนี่ คอกสภาพนี่ครับ คอกใหญ่ครับนะ ก่อนเกลือเนี่ยหมดทุกคอกครับ แตกแน่ ช่วงนี้บ่ได้ซื้อแล้วครับนะ ต้องยากนะครับนะ ตัดข้าวนี่ ฝนตกนี่ครับนี่ นี่ครับนะ สภาพขังบ้านหลายมื้อแล้วเนาะ ก็บ่แม่นนะครับ คือก็บ่เชิงขังครับ คือบ่ได้ออกไปป่านะครับนะ อยู่บริเวณบ้านนี่แหละ นี่สภาพดูครับ ย่างจนพุ้นแล้วครับนี่ ย่างจนพุ้นแล้ว เพิ่งจะปล่อยออกได้ครึ่งชั่วโมงครับนะ ครึ่งชั่วโมง ประมาณสิบ่ายโมงกว่าแล้วครับ เบิ่งทรงนะ น่าจะบ่ายโมงกว่าแล้ว เบิ่งทรง นี่ไม้ขัดอีกอันหนึ่งครับนี่ ต้องสี่อันนะครับนี่ ต้องสี่ไม้ จักหน่อยทอฝันกระโดดครับนี่ โดดออกมานี่ กั้นไว้ นี่ ต้องกั้น กั้นอย่างดี ทอฝันโดดครับนี่ ท้ายแล้วน่าจะขัดไว้อีกอันหนึ่งครับนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังหิวอยู่ครับนะ หิวเลยบ่โดดนี่ครับ แอมทุกบ่อนทุกแกครับเนี่ย ถ้าได้กินอิ่มบ่โดดครับนะ มื้อนี้น่าจะอิ่มนะครับนะ เคยตัดมาให้นำนะ รถหนึ่ง แล้วก็SanMinifarm ไปตัดเพิ่มอีกครับนะ ตัดข้าวหลังบ้านนี่ครับ นี่ นาเขียวๆ นี่ครับเนี่ย อยู่ทางสุดนาครับ หัวนาครับเนาะ ตัดมาอีก มัดกระสอบนี่แหละครับเนี่ย มัดแน่นๆ หนักๆ ครับ หนักเปียกน้ำนี่ครับ มัดกระสอบนี่ครับ หกมัดครับ สามหาบ หกมัดนะ หาบไกลเติบอยู่ครับนะ ไปดูสภาพกัน ออกไปก่อน จุ๊บ เป็นเลนครับนี่ นี่ตัดมาใหม่ครับนี่ นี่ น้ำก็ทานลงครับนี่ มันยกสูงก็รื้อ SanMinifarm รื้อออกซะเนี่ย แต่ปีที่แล้ว มันเอาไว้ต่ำ มันหานลงนอนครับ นี่ ยกสูง คือคร้านยก แต่ก็บ่ยากอะครับนี่ ตีหลักขึ้นอีกก็ได้แล้วนี่ นะครับ โอ้ บ่เฮ็ดก็ได้ครับ เพราะว่าบ่ทันได้คิดว่าสิขัง ถ้าแล้วไฮ่แล้วนาอาจจะปล่อยเป็นส่วนมากนะครับเนาะ ขังให้เป็นจั่งซี้ติล่ะครับนะ บ่มี ฝนตก ฝนตกจั่งซี้ก็ปล่อยได้นะครับนะ นี่มันบ่ทันแล้วครับนะ คือไปตัดใบข้าว อาศัยว่าเอาหุ่นข้าวนำนะ ตัดมาให้งัวกินนำ สองต่อครับนะ เอาสองเด้งไป ฟางไก่เคี่ยวออกมาครับ ฟางดีๆ ครับนี่ เริ่มจะอยู่แล้ว มองหานี่แล่นไปแล่นมาครับนี่ นี่ใบข้าว โอ้ ขึ้นยำครับ ดึงออกมาแล้วก็ยำครับ นี่หญ้าเขาเคยตัดมาครับนะ นี่ก็แม่นเขาตัดมา หญ้าลูซี่ จะสวนเขานะครับนะ ลูซี่กับหญ้าผสมนะครับ ส่วนSanMinifarmเป็นใบข้าวกับหญ้าธรรมชาติครับนะ นี่ฮางใส่หมูครับนะ ใส่ต้องคว่ำลงครับนี่ สำหรับใส่หมูแม่ม่านครับนะ ข้างๆ ให้ลูกกินนมครับ เวลาลูกกินนมมีหมูน้อยครับนะ แม่แดงสาว ฮ้องแน่ครับนะ เขาก็หวงกินครับเนี่ย กินคนเดียวฮ้าย กินหวงกินครับนะ บ่ให้คนอื่นเข้าใกล้เลย เอาละแนมนะ ฟังอยู่เด้ กินโลด หญ้าแซ่บเด้ หญ้าลูซี่แซ่บเด้ มันอ่อนๆ เนาะ แก่กว่านี้บ่แซ่บครับ ส่วนนี่ก็กินอยู่แปลงนี้ครับ มีแนวกั้นบ่เป็นหยังครับ โอ้ กัดคำใหญ่ๆ นะ ใจเย็น ใจเย็น เย็นๆ เข้าไว้ ใหญ่โพด เห็นไหม ภาพจืนจืนแฉะ ต้องแยกไปหลายๆ จุดนะครับนะ นี่ เอาด่างกับแม่ กินคนเดียว นี่ก็คำใหญ่คือกัน ตาล นี่ก็สิกินหญ้า สิเล่นกับคนเท่านี้ก็ 13 นี่ก็ได้ เอาให้กินหญ้าให้นอก ไทยแท้ครับ เห็นบ่ ไทยแท้ ไทยแท้ แม่เอ๋ย เอาพันธุ์ไทยแท้ครับ ไทยกี้ครับ ก็ว่าจั่งซั้นมีนอกเด้ ไทยกี้บ่ แม่กะกี้เด้ แม่กี้ผสมหยัง แต่ว่าก็ทรงขี้ลายโตอยู่นะ นี่ครับ ผลงาน ผลงานSanMinifarm ผลงานครับ ฟาดเอาเลยครับ เราฟาดเลยครับ ผลงานเรา โอ้ย อึ่งเผา หวงกินพุ่นนะ กัดตะปลาย เหยียบอีก ปัญหาหลักๆ คือเหยียบครับนะ แต่เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้กินก็ดีครับ กินได้หมด แต่ว่าถ้าพื้นแห้งบ่เป็นหยังครับ ถ้าพื้นแห้งนี่ แม่นสิเหยียบเพิ่นก็กลับมากินนะครับนะ นี่ครับน้องเขยตัดมานะครับ หญ้าพวกนี้ นี่ เอาออก มาเฮาไล่ครับนี่ ตานี่ สะซ้ายใหญ่ยัง นี่ อันเหยียบจังซี่บ่กินนะครับนี่ เหยียบใส่ขี้แน่ เหยียบนี่ รถใส่ แม่กับลูก นี่กับพี่ มาไล่น้อง กองหนึ่ง นี่ใบข้าวครับนะ หญ้าส้ม หญ้าส้มเป็นหญ้าฮังกากับหญ้าไข่เขียดส้มเป็นดอก หากินเอา เลือกบ่อนใดมักกินเอา มาอีกแล้ว หากินเด้อนี่ อย่ามาเล่นนำเด้อ เออ แล้วไป กำลังหิวอยู่ เหยียบก่อน เหยียบแล้วก็บ่อยาก กองไว้ติดเสานะครับนะ แล้วก็ดึงออกมานะ สากมา นั่น เหยียบเข้าไป เหยียบแล้วก็บ่กิน เพราะว่าเหยียบใส่ขี้ดิน นั่นติล่ะ ไป แต่จะหายบ่หายนะครับนะ มันข้อนี่ก็เริ่มครับ อันนี้ก็หลุดแล้ว หลุดแล้ว ไป ไป ไปหากิน โอ้ย มาจับตะบายอย่างนี้ หากิน หากิน มันสิบ่ทันเขา นี่ก็บ่ได้กินกล้วยครับ บ่ว่าง แต่เด็ดหานี่ก็ไปลุยแต่น้ำเขา น้ำตัวเองก็มี เอ๊ะ เอา บ่มีกล้วยหรอกครับท่าน ไป บ่ต้องมาแนม อันจังใด ไป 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 ไปหากิน โอ้ นี่ไม่อยากเลยเด้อนี่ แน่ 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 ไป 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 บ่มีแนวให้กินนะคุณ พี่กับน้อง บ่เป็นพี่กับน้อง คำแพงครับ ทอฝันนี่ตัวดี โดด โดดกินเลย แม่บุญโฮมกระโดดด้วยกันนะครับ พี่เพิ่น ลูกแม่นวลทั้งนั้นครับ ลูกแม่นวลได้สองนี่ครับ สิย่างไปใส่อีกบ่นี่ เห็นเขาบอก เป็นตัวนี้ไปตัดมาใหม่ๆ ครับนะ เป็นใบข้าว ตัดมาแต่แปลงพุ่นครับ แปลงสุดหน้าพุ่นครับ โอ้ บ่สุดครับ แปลงมุมๆ แปลงถึงกลางครับ อยู่นี่จะเป็นแบ่งเป็นสี่ ทั้งหมดเป็น สอง สี่ หก หกงานครับเนี่ย ทางหน้านี่สองงานครับ ที่เป็นข้าวนะครับนะ หกงาน เป็นสามช่วงครับ ช่วงงานกลางมีโพนๆ ครับ ไกลๆ อยู่เนี่ยไป บ่เห็นดอกครับ ก็บอกไปซั่นแหละ ตัดงานนั้นครับนะ งานนี้เอาอยู่เทื่อเดียวครับนะ งานติดสวนนี่ เอามายากครับทางนี้ มันต้องข้ามหนามจับนะ แล้วก็แบกมายาก มาให้กินเลนอีกก็เลย เอาแต่เฉพาะมันมีถนนฝั่งพู้นนะครับนะ ฝั่งปล่อยงัวไปเลี้ยง ให้กิน ดุดกินนะ เดี๋ยวเนาะ พู้น หมุนเข้าไป สาเหตุที่เพิ่นดุดเพิ่นหมุน เพราะว่าเวลาดึงกินดึงได้ครับนะ คือเพิ่นบ่มีมือนะครับนะ เพิ่นก็จะหมุนออกไปที่ใต้สุดมันสิแน่นครับนะ แล้วก็กระชากออกมาครับ แล้วก็ดึงออกมาเนาะ จะเฮ็ดให้เพิ่นได้กินได้ แล้วเพิ่นคาบทางบนนะ มันก็กินยากครับนะ มันจะกินตรงได้บ่เต็มปากเต็มคำนะ มันสานกันแล้วมันเบาครับ ออกมาอีกแล้ว ปิติ ปีติมานะมานี ชื่อเดิมเพิ่นน้ำแกงนั่นนะ มันป่วย ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเป็นปิติ กับทอฝันคือกัน ชื่อเดิมเป็นคูณบ้าน ก็ได้เปลี่ยนเป็นทอฝัน ปิติก็คือว่ารักษาหายครับนะ รักษาเอง ซื้อยามาฉีดนะครับ ตาม FC แนะนำมานะครับ สั่งยา ซื้อยาให้นะ เอ่ยชื่อเป็นคุณมินนะครับนะ มันก็เป็นธุระให้นะครับนะ ก็ซุมื้อนี้ก็ได้ฉีดเองครับ ได้เอายานำเพิ่นครับนะ สั่งยานำเพิ่น ให้เพิ่นสั่งให้ แล้วก็รบกวนกันเรื่อยๆอยู่ครับ <laughs> รบกวนแต่ลาวนะครับนะ ลาวก็มีงัวกัน ลาวก็เป็นธุระ ลาวว่าสบายมากนะ FC เฮาก็หลายอยู่ครับนะ ทางโคราชก็มี ทางสกลก็มีนะครับนะ มีแต่ทีมงานงัวเฮาล่ะครับนะ มันก็เบิ่งให้เรื่อยๆอยู่ ทางสกลก็ได้ ทางโคราชก็ FC แฟนคลับคือกันนะครับนะ ไอ้ชาย สิว่าจั่งใด ก็ตามสภาพนี้แหละครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่จั่งซี้ล่ะครับนะ มีหยังก็ทักทายกันนะครับ มีปัญหาหยังก็ปรึกษากันไปนะ มีหยังดีๆก็แนะนำกันนะครับนะ สำหรับทีมงานงัวนะครับนะ ก็เว้าแต่งัวครับนะ ถ่ายแต่งัวครับนะ SanMinifarm มาเลี้ยงงัวครับนะ เว้าแต่งัว ถ่ายแต่งัว อิหยังเกี่ยวกับงัวนี่คือสิสนใจครับนะ หาหญ้า ปลูกหญ้า ฉีดยา เป็นโรคนั่นโรคนี่ ไปเลี้ยงไส เห็นงัวกินหญ้าก็รู้สึกดีครับนะ กินหญ้าอิ่มก็ดี ปีนี้ลุยครับนะ ปีนี้ SanMinifarm ตัดข้าวครับนะ ปีนี้เพราะเพิ่นบ่ฉีดยานะครับนะ นาบ่ฉีดยาก็เลยมีบ่อนตัดที่มันง่ายครับนะ ก็ลำบากอยู่นั่นล่ะ แต่ว่ามันมีหญ้าให้ตัดหลายครับ มีข้าว ใบข้าวให้ตัดหลาย เพิ่นก็ได้กินเต็มที่ บ่ค่อยได้ไปนะ สาวออกมาหยังครับ อื้อหือ อื้อหือ วันนี้หญ้าเขาก็หลายครับนะ หญ้าหลายแฮง แต่ว่า มันแก่ครับนะ ฝนตกมามันยาวคราวเดียวครับนะ ฝนใหญ่ครับนะ เฮ็ดให้มันบ่แซ่บอะท่าน ไปกวนผู้นั้นผู้นี้นี่ครับ เริ่ม อาการนี่คือเริ่มมีแฮงท้องครับนะ เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มพออยู่ได้ครับนะ เริ่มมีแฮงท้องแล้วนะ นี่ก็บ่ได้นะครับนี่ อันตรายนะครับนี่ ซนเลยครับเนี่ย ตำกันเลยครับเนี่ย ตำเฮาเลยนะครับ เล่นนะครับนะ เพิ่นสิเล่น แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วครับนะ แฮงหลายแล้ว เป็น 100 โลพุ้นล่ะ คือเป็นร้อยแล้วครับนะ น้ำหนัก ร้อยก็ 7-8 พันครับ ราคาตามเนื้อครับนะ 100 โลนี่นะ รอจักหน่อยครับ เอ้า คือพอว่าพี้แล้ว สลับมาพี้แล้ว นี่ครับ สภาพเละเละครับนะ ฝนก็ตกเรื่อยๆครับ ตก เดี๋ยวแดดๆจังซี่ เดี๋ยวก็ตกนะครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด อยู่ประมาณนี้แหละครับนะ เอา คลิปนี้พอส่ำนี้ซะก่อนครับนะ เดี๋ยว SanMinifarm กินข้าวเที่ยงจักหน่อยกันนะ อาบน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งสิออกไปตัดข้าวอีกจักหน่อยครับนะ ตัดใบข้าวครับนี่ ตัดถิ่มเลยครับ พอแล้วนะ งดแล้วนะ งดตัดมาให้งัวแล้ว คร้านแบกคร้านหาบนะ งดแล้ว เดี๋ยวตัดก็คือตัดหญ้าแล้วเนาะ หญ้าอยู่สวนก็พอได้ตัดอยู่จักมื้อสองมื้อนะครับ กับของน้องสาวนำ ถ้าตัดก็คือตัดหญ้าแล้ว ข้าวก็คือสิเซาแล้วครับนะ ก็ไปหาบอีก หาบหนึ่งก็แล้วนะครับนะ ก็จะตัดถิ่มแล้วนะ ก็จะใส่ใบยาวเนี่ย ตัดถิ่มแล้วก็หาตัดหญ้าแทนครับนะ อ่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจครับนะ มีความสุข อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน ร่ำรวยนะครับนะ หวยก็ผ่านมาแล้วล่ะ <laughs> ผู้ใดหมานบ่หมานก็ว่ากันไป ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ